สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยศพัฒน์รัตนมณีอยู่ชั้นศึกษาปีที่6เลขที่2โรงเรียนวัดสมุทรด้วนวันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่6เรื่อง สมุด มิตรภาพ ดอกทองกว้านหน้าโรงเรียนบานแล้ว สีแสดสดสะพรั่งไปทั้งต้นเมื่อทองกวาว เอาบานเป็นสัญญาณว่าฤดูหนาวกำลังจะผ่านไปฤดูร้อนอันยาวนานกำลังจะเริ่มต้น และเวลาปิดภาคเรียนใกล้จะมาถึง ปิดภาคเรียนนี้ชาลีและเพื่อนๆที่อยู่ชั้นศึกษาปีที่6ก็สำเร็จการศึกษากันแล้ว เวลาแห่งการจากลาใกล้เข้ามาทุกขณะเมื่อถึงวันนั้นเขาและเพื่อนๆจะต้องจากโรงเรียนแห่งนี้ไปจากคุณครูที่เคย อบรมสั่งสอน จากเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักแค่คิด ชาลีก็รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งคิดถึงเพื่อนๆใน ชมรมคนรักวรรณคดี ด้วยแล้วชาลียิ่งใจหายมากขึ้นอีก วันเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วราวติดปีกบิน เมื่อวานมะปรางกับเพื่อนๆในชมรมหลายคนเอาสมุด มาให้เขียน เพื่อแสดงความรู้สึกห่วงใยอะไรเพื่อนๆมะปรางเรียกสมุดเล่ม เล็กน่ารักของเธอว่าสมุดมิตรภาพ
พวกมึงไปฆ่าเขาเองพวกเขาสั่งให้เสียถึงขั้นตกต่ำขั้นสุดพวกเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆหลังจากที่พวกเขาไม่เงย
เธอบอกว่า ไม่ยากใช้คำทับศัพท์ว่าสมุด
แต่มันก็มีชายคนหนึ่งที่อยู่หัวแถวไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมาครับพวกตำรวจได้พยายามตะโกนด่าชายคนนั้นให้พอตัวเขาก็
เพราะ เธอคิดคำภาษาไทยใช้แทนได้
ไปก็ปรากฏว่า
และคำว่าสมุดมิตรภาพก็มีความหมายดีใกล้เคียงกับความหมายของคำ นี้ในภาษาอังกฤษ คุณครูเคยบอกว่าภาษาไทยอุดม
ก็เป็นเปลวไฟเพียงเล็กน้อย
ด้วยถ้อยคำเราสามารถสร้างคำใหม่ๆใช้แทนคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศได้แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดกัน
เดียวกัน
เรา <coughs> จึงนิยมใช้คำทับศัพท์หากเราไม่คิดหาคำไทยมาใช้แทนบ้างแทน
เขาไว้ชาย
ออกไปในภาษาไทยของเราก็จะมีแต่คำต่างประเทศเต็มไปหมด
โดยไม่ได้เงินจากการทำงานสักบาทตัดมาทางด้าน
เธอพูดเหมือนครูสอนภาษาไทยเลยมะปรางชาลี เย้า เหมือนมะปรางพยายามอธิบายว่าทำไมต้องเรียกสมุด
ชีวิตว่าไปวันๆมันก็ยากลำบากมากพอแล้ว ธุรกิจพลังพิเศษหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะอยู่แบบเงียบสงบและขายน้ำจากกระดูกไขสันหลังของตัวเอง
ว่าสมุดมิตรภาพ
เป็นน้ำที่ขายได้จริงๆในวันนี้ตำรวจก็ได้
ฉั
มาทลายร้านค้าที่เปิดใช้ครับพวกเขาได้เจอ
นพูดตามหลักความเป็นจริงหากมะปรางพู
อยู่ในสภาพหมด
ดด้วยเสียงขึงขัง อันที่จริงฉันเคย ฝันว่าเมื่อโตขึ้นฉันอยากเรียนต่อด้าน ภาษาและวรรณคดีไทยแล้วกลับมาเป็นคุณครูสอน ภาษาไทยฉันรักวรรณคดีมากนะ ชาลี เพราะเธอกับผมแก่นั่นแหละทำให้ฉันชอบอ่านวรรณคดีไทย ถ้าเราไม่ทำกิจกรรมชมรมคนรักวรรณคดีด้วยกัน ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้ ฉันทำให้เธอเสียหายละสิ ชาลีหัวเราะ เปล่า มะปรางหัวเราะบ้าง เธอทำให้ฉันได้พบสิ่งดีๆ ต่างหาก มะปรางเป็นคนรักวรรณคดีจริงๆ สมุดมิตรภาพของเธอจึงต่างไปจากสมุดของคนอื่นๆ สมุดบันทึกเล่มน้อย ทำจากกระดาษ เนื้อดี ปก แข็งเย็บ ด้วยด้ายสีขาว หน้าปกมีรูปวาดลายเส้น เป็นรูปเด็กชายผมแก่กับ เด็กหญิงผมเปีย หน้าตาน่ารักที่สาหร่ายบอกว่าดูเป็นไทยอย่างที่สุด เหมือนเปิด หน้าแรกขึ้นมาก็พบบทร้อยกรอง ขนาดสั้นเป็นบทเชิญดอกไม้ เพลงพื้นบ้านภาคใต้ ชื่อเจ้าดวงมาลา คัดด้วยลายมือบรรจงของเจ้าตัว ชาลีอ่านบทร้อยกรองของมะปรางแล้วยิ้ม นึกเห็นภาพใบหน้าคน เข้มเป็นสาวไทยของมะปรางมี ดอกไม้ทัดหู ชร้อยว่ามะปรางคง อยู่กับยายมากเกินไปเธอจึง ชอบอะไรที่เป็นไทยๆแม้แต่สมุดมิตรภาพหน้านี้มะปรางยังวาดดอกพุธ รักษา สีเหลืองช่อเล็กๆประดับไว้ด้วย
ไว้ว่าฉันจะไปกับพวกนาย
มะปรางเคยบอก ชาลีว่าเธอชอบดอกพุทธรักษามาก ทุกวันพุธเธอจะเก็บดอกพุทธรักษาให้ยายไปไหว้พระ คนไทยที่เป็นชาวพุทธมักจะขอพรให้พระปกป้อง
ก็เป็นเครื่องแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ใช่แล้วครับ
รักษา
เป็นคนตัดไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่ส่งมายังกำแพงจึงถูกฟาด
ชื่อพุทธรักษา
นั่นแปลว่าพวกเขาทั้งหมดมีจิตวิญญาณไม่สามารถจับต้องมันได้เลยตอนแรก
จึ งเป็นชื่อดอกไม้
ก็ไปตัดแต่ปรากฏว่าไฟฟ้า
ที่ไพเราะ
เขาเกือบกระเด็น
เป็นมงคลและมีความหมาย
ว่า
ลึกซึ้ง
เนี่ย
สำหรับชาวพุทธชาลีเปิดสมุดมิตรภาพของมะปรางผ่าน
ไปที่ลวดกั้นไฟฟ้า
ไปทีละหน้า เขาอยากรู้ว่าเพื่อน แต่ละคนเขียนอะไรไว้บ้าง สมุดมิตรภาพไม่ใช่สมุดส่วนตัว แต่เป็นสมุดที่เพื่อนๆช่วยกันเขียนแสดงความรู้สึกประทับใจ และ ความอาลัยอาวรณ์ไว้ เป็นที่ระลึก เมื่อคราวจากกันดังนั้นเขาจึง สามารถอ่านข้อความ ที่เพื่อนๆแต่ละคนเขียนไว้
ความร้อนจากเปลวเพลิงละลายโซ่ได้
ให้มะปราง
ผู้ชาย
ได้
ด้วยอีแกก็เป็นจอม
ให้โดยไม่
มาทำอะไรที่นี่กัน
ตะขิดตะขดใจ
แต่อาจจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่เขา
อ่านไปชาลีก็ยิ้มไปขณะเดียวกัน ก็รู้สึกหาย
ทำยาไซนั่นเองครับ
ใจหาย
เราเนี่ย
ข้อเขียนของสาหร่ายบรรยายความรู้สึกดีๆที่เธอมีต่อมะปราง เธอยังวาดรูปน่ารักน่ารัก
ก็มียามแก่ๆคนหนึ่งเดิน
ไว้อีกสองรูป
เขาเข้ามาทำอะไรชาย
เป็น
ก็บอกว่า
รูปผลมะปรางสุกเหลือง
ครับว่าพวกนี้
แก้มใสมีตา มีปาก และจมูกจิ้มลิ้มน่ารัก
จับไตได้แล้วครับว่าพวกนี้มันเป็นโจร
เป็นสัญลักษณ์แทนตัวมะปราง
หน้าแกเนี่ยแกเป็น
และมีต้นสาหร่ายหางกระรอกแทนตัวคนเขียน มาถึงหน้าของเมฆ เมฆ เขียน พรรณนาความรู้สึก และความทรงจำด้วยลายมือตัวใหญ่ และอ้วนกลมเหมือนตัวของเขา
แกก็ได้บอกแค่ว่า
แต่ตอนท้ายๆเมฆกลับเขียนถึงตัวเอง
ออกมาจากที่นี่ทันทีครับ
เสียมากกว่า
จ่ายเงินเข้ามาแล้ว
ตอนหนึ่งเขาเขียนถึงความใฝ่ฝันว่าในอนาคตเขา อาจเป็นนักธุรกิจใหญ่ ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจทำฟาร์มเพาะพันธุ์แมวไทย ไว้ขาย ทั้งยังวาดการ์ตูน โดเรมอนที่เขาชอบ
ไอ้เต้าตู้กลายเป็นสีขาว
กำกับไว้ด้วย แต่ชาลีกลับรู้สึกว่าหน้าตาของโดเร มอน ไม่ต่างไปจากหน้าตาของเมฆสักเท่าไหร่ หน้าถัดไป เป็นลายมือของมิ่งขวัญสมาชิกอีกคนหนึ่งในชมรมคนรักวรรณคดี ลายมือนี้มาแปลก เขียนความรู้สึกของตัวเองไว้สองบรรทัดแต่กลอนสุภาพสอนใจว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นคน ของท่านพุทธภิกขุ ชาลีอ่านร้อยกรองบทนี้อยู่นานพิจารณาถ้อยคำและความหมายบทร้อยกรอง ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการประพฤติ ปฏิบัติของคนเราแม้จะเข้าใจยาก แต่ก็แฝงข้อคิดที่ดีและเป็นประโยชน์ ตอนท้ายของ ข้อเขียนมิ่งขวัญบอกว่าร้อยกรองบทนี้ เธอจดใส่สมุดบันทึกไว้ เมื่อคราวไปเที่ยวกับแม่ ที่สวนโมกข์หรือ วัดสวนโมกข์ พารามนี้ชาลีก็เคยไปเที่ยวเช่นเดียวกัน เป็นวัดที่ ท่านพุทธ ทาสภิกษุ สร้างขึ้น บริเวณวัดร่มรื่นสงบ เย็น ตั้ง อยู่ริมถนนสายเอเชียในอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทุกวันนี้แม้ท่าน พุทธทาสภิกขุ จะมรณภาพไปแล้ว แต่ยังมีพุทธศาสนิกชนไปทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดนี้อย่างไม่ขาดสาย ชาลีเปิดสมุดมิตรภาพของมะปรางอ่านบันทึกความรู้สึกของเพื่อนๆไปเรื่อยๆ ข้อความแต่ละหน้าแต่ละคนได้ถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆไว้ทำให้ชาลีรู้สึก ทั้งสุขและเศร้า สุขไปกับความรักผูกพันและความทรงจำในวันเก่าๆเศร้าที่เมื่อนึกถึงว่าอีกไม่นานเรื่อง ราวต่างๆระหว่างเขาและหมู่เพื่อน จะกลายเป็นเพียงอดีต และความหลัง วันหนึ่ง เมื่อกลับไปเปิดอ่านก็คง ได้แต่หวนระลึกถึงวันเวลาที่ผ่านไป ชาลีเปิดสมุดมาถึงหน้าท้าย ยังมีหน้าว่างอีกมากที่ยังไม่มีใครเขียน หนึ่งในจำนวนนั้นคือตัวของเขา แต่เขาจะเขียนถึงมะปรางอย่างไรดี เธอเขียนให้ฉันเป็นพิเศษนะชาลี ฉันอยากอ่านที่เธอเขียนไม่น้อยกว่าที่คนอื่นๆเขียน ตอนที่มะปรางยื่นสมุดมิตรภาพให้เธอบอกอย่างนี้ ยิ่งทำให้ชาลีรู้สึกหนักใจ เขายังนึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไร ถึงตอนนี้ชาลีอดนึกถึงผมแกะไม่ได้ ผมแกะจะดีใจมากแค่ไหน เมื่อรู้ว่าเขาและเพื่อนๆกำลังจะจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้ว เขาอยากให้ผมแกะเขียนสมุดมิตรภาพให้มะปรางและเพื่อนคนอื่นด้วยอย่างน้อย พวกเขาจะได้ระลึกถึงเด็กชายจากอดีตคนที่ขี่ม้าก้านกล้วยท่องทะยานไปในโลกวรรณคดี และเพื่อเชิญให้เขากับมะปรางเข้าไปอยู่ในโลกอันแสนรื่นรมย์นั่น จนทำให้เขารักและเห็นคุณค่าของวรรณคดี เห็นความไพเราะงดงามของบทร้อยกรองแล้ว บทเล่า เห็นชีวิตและเรื่องราวของผู้คนมากมายในบทวรรณคดีที่ได้อ่าน จนทำให้เขาชักชวนมะปรางกับเพื่อนๆตั้งชมรมคนรักวรรณคดีขึ้นมา เพื่อถ่ายทอดเรื่องราววรรณคดีไทยให้คนอื่นๆได้รับรู้ ยิ่งคิดชาลีรู้สึกตื้นตันจนขอบตาร้อนพาบ แล้วความรู้สึกปีติและเศร้าสร้อยละคนกันปีติที่ความใฝ่ฝันเล็กๆของเขากับมะปรางเป็นจริงขึ้นมาชมรมคนรักวรรณคดีกลายเป็นชมรมที่เด็กนักเรียนทุกคนรู้จัก และเขาอยากให้นักเรียนรุ่นน้องได้สืบทอดให้ชมรมนี้คงอยู่ประจำโรงเรียนตลอดไปแต่ชาลีรู้สึกเศร้าก็คือต่อไปนี้เขาคงไม่ได้ร่วมกิจกรรมสนุกสนุกกับเพื่อนๆและสมาชิกในชมรมนี้อีกนานชาลีหยิบปากกานั่งนึกอยู่ครู่ใหญ่ว่าแล้วเขาก็เริ่มต้นเขียนด้วยลายมือบรรจง เขียนจบชาลีก็อึ้งไปพักหนึ่งแล้วเหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาหยิบดินสอสีขึ้นมาวาดรูป ลงในกระดาษที่ยังว่างรูป ที่ชาลีวาดเป็นรูป ของเด็กชายผมแกะ และรูปของตัวเขาเองกำลังขี่ม้าก้านกล้วยควบทะยานไปใน ท้องทุ่งมีเด็กหญิง ผมเปีย เสื้อ คอกระเช้า อีกคนขี่ตามมา อย่างกระชั้นชิดแต่ เขาตั้งใจ ระบายสี ที่รูปเด็กหญิง
ก็มาจากผู้คนธรรมดาที่ไม่มีพลัง
แล้วเขียนตัวหนังสือกำกับ ไว้ว่าผมแกะชาลีและมะปรางสามสหายท่องโลกวรรณคดี ชาลียิ้มน้อยน้อย ให้กับผลงานของตัวเอง ก่อนจะเดินออกไปที่ต้น ทองกวาว หน้าโรงเรียน เก็บดอกทองกวาวที่ สีแสดสอดคลั้น ไว้ในหน้าสมุด ที่ตนเขียน เขาหวังว่าเมื่อมะปรางได้เห็นเขา เธอคงจะตื่นเต้นดีใจ
ยกหลอดไฟขึ้นมาทีละหลอดแล้วก็ให้คอนเนอร์นั้น
สมุดมิตรภาพ เจ้าดวงมารา เจ้าดวงมาราไปวัดด้วยข้า ทำบุญด้วยกัน เด็กเจ้าวันนี้จะไปสู่สวรรค์ทำบุญด้วยกันเธอเจ้าดวงมารา บทร้อยกองเชิญดอกไม้
ไฟฟ้าเพราะว่าพลังจิตนั้นไม่สามารถควบคุมไฟฟ้าได้และไอ้หมอนั่นที่ฉันที่เป็นห่วง
สาวน้อยแก้มใส หน้าตาเป็นไทย ใจดีที่หนึ่ง ฉันรักเธอมาก เพราะเธอใจดีสุดซึ้ง จะจดจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเพื่อนกัน สาลาย มะปรางเพื่อนรัก เวลาที่เราต้องแยกย้ายกันไป แล้วสินะ ผมยังอยากนั่ง ยานย้อนเวลากลับไป ช่วงที่พวกเรากำลังช่วยกันอ่านวานมาฟัง อย่างสนุกสนาน แม้ว่าพวกเราจะต้องจากกันไปเราก็ ยังกลับมาพบกัน ได้ใช่ไหม ผมขอให้เธอประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันไว้ส่วนผมนั้น แน่นอนว่าในอนาคตผมจะต้องเป็นเจ้าของฟาร์มแมวไทย เพาะพันธุ์แมวแสนน่ารักส่งขายไปทั่วโลก อย่าลืมคอยฟังข่าว นายเมฆนักธุรกิจร้อยล้านนะเพื่อนรัก ลาก่อน